ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีธาตุลมนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุลมก็คือผู้ที่เกิดในราศีกุม ราศีตุล และชาวราศีเมถุนนะคะ โดยชาแนลนี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นไพ่ Three of Pentacles นะคะ Tower แล้วก็เป็นไพ่ The Moon คนที่เราคุยคุยกันมาก่อนหน้านี้ สานความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ แล้วตัวเราอาจจะมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์มันน่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ หรืออาจจะมีแพลนอะไรบางอย่างในใจเนี่ย อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นมาที่ทำให้ มัน ช็อกคุณมากๆ แล้วก็ เปลี่ยนมุมมองคุณไปเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ เช่น อาจจะมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นกับเขา เกิดขึ้นในชีวิตของเขา แล้วทำให้เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปกับเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเขาหรือกับสิ่งอื่นรอบข้างเขาก็แล้วแต่ แต่มันค่อนข้างที่จะส่งผลกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ที่ซิเห็นคือคนที่แบบเราคิดไว้แล้วว่าเออน่าจะพัฒนากับคนคนนี้ได้ แต่ไปๆมาๆดันแบบมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าจากตอนแรกที่คิดว่าอนาคตจะสดใสกว่านี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเราแทบจะมองหาทางออกไม่เจอเลยว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คืออะไรนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้ใน episode นี้เป็นยังไงนะคะ Main energy ของ episode นี้เป็นไพ่ High Priestess นะคะ ซึ่งมองว่า ตัวคุณ ดูกำลังคิดพิจารณาความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ว่าคุณจะเอายังไงดี จะซ้ายหรือขวา จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี คุณพยายามคิดในแบบที่ว่า ค่อนข้างที่จะใช้เหตุและผลนะคะ มากๆเลยสำหรับ ความสัมพันธ์นี้ นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะออกไปในทางที่แบบว่าคุณเองก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคนคนนี้อยู่มาก ลึกๆก็ยังอยากไปต่อความรู้สึกคุณยังเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะกับคนคนนี้ ถึงแม้จะรู้แล้วว่ามันไม่มีทางที่จะไปต่อได้ แต่ คุณก็อยาก คุณก็ยังไม่อยากที่จะยอมแพ้ในตอนนี้นะ คุณพยายามเต็มที่นะคะ ให้กับความสัมพันธ์นี้ให้มันยังไปได้ต่อ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าตัวเขาเองดูมามาหายหายอะนะคะ ดูไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ สอดคล้องกับไพ่ energy ของตัวคุณเองนะคะ ได้เป็นไพ่ Queen of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Swords นะคะ คือตัวคุณเองอะพยายามนะคะ พยายามเข้าใจ พยายามมอบสิ่งที่ดีที่สุด พยายามทำเวลา ถ้าสมมติว่าได้เจอกันก็พยายามที่จะทำให้มันเป็น quality time มากที่สุด ถึงแม้ลึกๆว่าคุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังไปต่อไม่ได้ แต่ว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดใจจริงๆ ในส่วนของเขาเองคิดว่าเขาดูโฟกัสแต่ในกับเรื่องของตัวเองนะนะคะ ไพ่เขาเป็น Four of Swords นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords คือโฟกัสในเรื่องของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ โฟกัสกับปัญหาหรือว่าโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากจะทำเป็นส่วนใหญ่นะคะ กับคุณเขาก็ดูยังไงดีล่ะ เขาเองก็รู้อะว่าคุณรู้สึกกับเขายังไง เขาเองก็รู้ว่าตัวคุณเองมีความจริงจังให้กับเขา แต่เขาไม่พร้อมอะ มันก็เลยทำให้การคุยของเขาหรือการปฏิบัติตัวของเขาที่มีกับเราอะ บางครั้งบางทีเขาก็คุยดีคุยน่ารัก แต่บางทีก็เหมือนเขาก็พยายามที่จะผลักไสเราออก หรือพยายามที่จะแบบตีตัวออกห่าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมนะบรรยากาศละกันจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมหน่อยนะคะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ยิ่งอยู่นาน เราก็ยิ่งเห็นช่องว่างของความสัมพันธ์นะคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งเห็นว่าในส่วนของปัญหาที่สามที่เข้ามาหรือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้แบบเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่สามารถพัฒนาได้ มันก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่ว่าเราจะรักแค่ไหน ไม่ว่าเราจะรู้สึกดีแค่ไหน ก็มีความรู้สึกว่าเราก็รัก เราก็รู้สึกดีอยู่คนเดียว เพราะเขาดูไม่ค่อยอะไรกับเราเท่าไหร่นะคะ ดู energy ของแต่ละคนกันนะคะ เอ่อ ธาตุลมคุณรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนี้คุณรักคนคนนี้ค่ะ คุณอยากที่จะไปต่อ คุณอยากจะเป็นทุกอย่างให้กับเขา เป็นบ้าน เป็นเพื่อน เป็นพ่อแม่พี่น้อง เป็นคนในครอบครัว คุณอยากที่จะให้ทุกอย่างกับคนคนนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งตัวตนของคุณเอง งานอดิเรกของคุณ ตัวตนของคุณบางอย่าง คุณพร้อมที่จะเสียสละให้กับคนคนนี้ แต่ว่าไพ่จบด้วยสามดาบ คุณรู้ว่าลึกๆอะมันไม่ work หรอก ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอะจะพยายามมากๆให้กับคนคนนี้ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า relationship การทำงานอยู่แค่เราฝ่ายเดียวมันก็ไม่พอ ถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าเราจะรักเขามากแค่ไหน หรือว่าจะซื่อสัตย์กับเขามากแค่ไหน มอบสิ่งดีๆให้กับเขามากแค่ไหน คือถ้าเขาไม่ได้ต้องการอะ มันก็ไม่ work อยู่ดี แต่ความรู้สึกของคุณคือคุณรักคนคนนี้แหละ ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าอนาคตมันจะไม่ได้ไปไหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็ยังอยากที่จะรักเขาต่อไปอยู่ดี โอเค แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เอาจริงๆตัวเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แต่มันเป็นในลักษณะของเพื่อนพี่น้องอะ ทำไมคนคนนี้ถึงยังไม่พร้อมพัฒนาคะ อยากโสด อยากเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ อยากลองทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ยังมีอีกหลายอย่างในชีวิตที่เขาอยากที่จะทำนะคะ หรือว่าอยากที่จะไปตามเส้นทางนั้น อยากจะลองอะไรอย่างเงี้ย สำหรับมุมมองของเขา เขารู้ว่าตัวคุณเองอะจริงจังกับเขา แต่เขาว่าไม่พร้อมจะจริงจังกับคุณนะคะ เขาก็ไม่ได้อยากทำให้คุณเสียใจนะ นะคะ ก็เลยพยายามที่จะแบบไม่ได้ให้ความหวังคุณมากเกินไป อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคนคนนี้เพิ่งมารู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรจริงๆก็ช่วงเนี้ยแหละ หรือว่าช่วงไม่นานมาเนี้ยเพิ่งได้รู้ใจตัวเองจริงๆ ตอนแรกเขาอาจจะมีความคิด คือในช่วงแรกที่เขาเข้ามาคุยกับคุณ เขาอาจจะคิดว่าเขาก็อยากมีความรักความสัมพันธ์ แต่อยู่ไปอยู่มาเขาก็มีความรู้สึกว่า เออไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปโฟกัสเรื่องนู้นนั่นนี่ก่อนดีกว่า ยังไม่อยาก commit กับใครในตอนนี้ ไม่อยากรับผิดชอบอะไรใครในตอนนี้ อยากจะไปโฟกัสเรื่องของตัวเองก่อน อืม เขาเองมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ว่ามันเป็นเชิงมิตรภาพอะ มันไม่ได้เป็นเชิงแบบความรักโรแมนติกนะคะ แล้วคุณจะ take action ยังไงกับเขาคะธาตุลม คุณยังเหมือนเดิมให้กับเขาตลอดแล้วก็สม่ำเสมอตลอดเลย ดียังไงก็ดีอย่างนั้น เขาจะ take action ยังไงกับคุณคะ เขามากกว่าที่จะค่อยๆเงียบหายไปนะคะ มาบ้างไม่มาบ้างคุยบ้างไม่คุยบ้าง ดูจะโฟกัสแต่ในเรื่องของตัวเองนะ ซึ่งขอ clarify High Priestess ตรงนี้หน่อยนะคะสำหรับใน episode นี้ซิดมองว่าคุณอาจจะได้เห็นความจริงบางอย่างแล้ว แต่คุณก็ยังอยากจะทู่ซี้อยากที่จะลองไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เพราะว่าจะให้คุณถอดใจไปเลย คุณก็ไม่พร้อมจะถอดใจ เพราะว่าคุณก็รักคนคนนี้มากเหลือเกินนะคะ ถึงแม้ว่าในใจหรือว่าในความคิดบางอย่างของคุณ คุณมองว่ามันไม่ work หรอก เราต้องพอแค่นี้ แต่ใจของคุณก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่ดี ก็อารมณ์เหมือนแบบเราก็ให้ใจเขาไปแล้ว เราก็รักเขาไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณยังไม่พร้อมที่จะปรับหรือเปลี่ยนแปลงหรือตัดใจอะไรใดๆในตอนนี้นะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะ ในช่วงสองสัปดาห์ตรงนี้เป็นยังไง ความสัมพันธ์มันจะยังไปต่อได้ แต่มันก็จะไปต่อแบบ มันก็ไม่ได้มีความสุข เขามามาหายหาย ตัวคุณเองต้องใช้ ต้องพยายามเพิ่มขึ้นในการที่แบบจะรักษาคนคนนี้ให้ยังอยู่ในชีวิตของคุณ เขาเดินหน้าโฟกัสเรื่องของตัวเองแบบเต็มกำลัง แทบจะไม่มีเวลาให้กับเรื่องอื่นเลย เพราะฉะนั้นสำหรับในตรงนี้ฉันมองว่าธาตุลมคนที่เราคิดว่าอยากจะพัฒนาสานความสัมพันธ์ด้วย ดูแลโฟกัสชีวิตของเขาเปลี่ยนนะคะ อาจจะเปลี่ยนเองหรือว่ามีอย่างอื่นเกิดขึ้นแล้วทำให้มันต้องเปลี่ยน แต่ว่าดูแล้วเขาไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในขณะเดียวกันเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันตัวคุณเองก็ไม่พร้อมตัดใจ คุณจะยังลังเลในความสัมพันธ์นี้อยู่นะในสองสัปดาห์ตรงนี้ ว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี แต่เท่าที่เห็นคือคุณพยายามนะ ผลลัพธ์ของความพยายามของคุณในครั้งนี้นะคะ จะเป็นยังไง เอาแค่สองสัปดาห์นี้นะ อืมสุดท้ายคุณจะตัดสินใจได้เองแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้รู้สึกหรือว่าได้เห็นเองอีกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณอาจจะได้เจอเรื่องที่ทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจอีกนะคะ ต้องพูดตรงๆนะ แล้วก็คุณจะตัดสินใจได้เองในตอนสุดท้ายนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลม โอเค เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ